นักดับเพลิงพบภาพวาดเด็กชายผู้ร่ำไห้ ในบ้านที่ถูกไฟไหม้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
หมู่บ้านใกล้เคียงที่ได้ยินข่าวเรื่องนี้ ต่างก็เล่าลือกันถึงคำสาปแห่งความอาฆาตแค้นของวานผี
ตำนานภาพต้องสาป เด็กชายผู้ร่ำไห้ ภาพที่ไม่มีวันถูกไฟไหม้ ภาพวาดเด็กชายผู้ร่ำไห้ หรือ The Crying Boy เป็นหนึ่งในสิ่งของต้องคำสาปที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของโลก มันเป็นเพียงสิ่งเดียวที่หลงเหลืออยู่ในบ้านที่ถูกไฟไหม้ และไม่มีแม้กระทั่งร่องรอยของการถูกไฟลามเลียเลยแม้แต่น้อย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เกิดไฟไหม้บ้านหลังหนึ่งในประเทศอังกฤษ เมื่อนักดับเพลิงไปถึงที่เกิดเหตุและทำการดับเพลิง พวกเขาก็พบภาพวาดใส่กรอบหลงเหลืออยู่ มันเป็นภาพวาดของเด็กชายที่มีสีหน้าทุกข์ระทม น้ำตาไหลลงมาอาบแก้ม ภาพนั้นมีชื่อว่า เด็กชายผู้ร่ำไห้ สิ่งที่น่าแปลกใจที่สุดก็คือ ภาพนั้นไม่ถูกไฟไหม้เลยแม้แต่นิดเดียว นักดับเพลิงคิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญ ทว่าไม่นานหลังจากนั้น ก็เกิดเหตุไฟไหม้บ้านขึ้นอีก คราวนี้พวกเขาพบภาพวาดเด็กชายผู้ร่ำไห้ ในบ้านที่ถูกไฟไหม้เป็นครั้งที่สอง นักข่าวที่พบความบังเอิญนี้เริ่มเกิดความสงสัยว่า เป็นไปได้หรือไม่ที่ภาพนี้จะเป็นภาพต้องสาป และเป็นสาเหตุของไฟไหม้บ้านที่แท้จริง หลังจากนั้นก็เริ่มมีรายงานว่า นักดับเพลิงพบภาพวาดเด็กชายผู้ร่ำไห้ ในบ้านที่ถูกไฟไหม้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ผู้คนเริ่มสงสัยว่าคำสาปอาจมีจริง และอยากรู้ว่าเด็กชายในภาพเป็นใคร และผู้ที่ให้คำตอบได้ก็คือ นักวิจัยชื่อดังที่เชื่อในเรื่องลี้ลับ เขาบอกว่าได้ทำการติดต่อกับศิลปินผู้วาด และสอบถามเรื่องราวเบื้องหลัง ศิลปินผู้วาดชื่อจอร์จบอกว่าเขาเจอเด็กชายในภาพวาดนั้นมีตัวตนจริง เป็นเด็กน้อยสภาพมอมแมมข้างถนน ที่เขาพบตอนที่ไปเที่ยวในเมืองประเทศสเปน ท่าทางของเด็กชายสะดุดตาอย่างมาก เพราะสีหน้าอันทุกข์ระทมและท่าทางสิ้นหวัง จากการสอบถามชาวบ้านแถวนั้น ทำให้เขารู้ว่า เด็กชายคนนั้นชื่อดอนโบนิโย บ้านของดอนถูกไฟไหม้ พ่อแม่ของเขาเสียชีวิตในกองเพลิง มีเพียงตัวเขาที่หนีรอดมาได้ หลังจากนั้น ไม่ว่าบ้านไหนที่รับดอนไปเลี้ยงดู ก็จะเกิดไฟไหม้อย่างไม่ทราบสาเหตุ ชาวบ้านในละแวกนั้นจึงหวาดกลัว และเรียกดอนว่าปีศาจ สิ่งเหล่านี้คือสาเหตุที่ทำให้เด็กชายมีสีหน้าทุกข์ระทม และไม่ยอมพูดคุยกับใครอีกเลย แต่จอร์จไม่เชื่อเรื่องโชคลาง เขาจึงรับเด็กชายไปดูแล และใช้ดอนเป็นแบบของภาพเด็กชายผู้ร่ำไห้ ภาพนี้ขายดีและทำกำไรได้อย่างงาม จนจอร์จร่ำรวย ทว่าไม่นานนัก สตูดิโอวาดภาพของจอร์จก็เกิดไฟไหม้จนเหลือเพียงขี้เถ้าโดยไม่ทราบสาเหตุ เขาสูญเงินทั้งหมดที่มี สิ้นเนื้อประดาตัวในฉับพลัน โดยด่าทอว่าดอนเป็นปีศาจ เป็นคำสาป เป็นความโชคร้าย เมื่อได้ยินดังนั้นเด็กชายก็ร้องไห้และวิ่งหนีออกจากบ้านไป ไม่เคยมีใครได้ยินข่าวของเขาอีกเลย และตั้งแต่นั้นมา ข่าวลือเรื่องภาพวาดต้องสาปของเด็กชายผู้ร่ำไห้ก็โด่งดังไปทั่วยุโรป หลายปีให้หลังในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก มีอุบัติเหตุรถพุ่งชนกำแพง ในเมืองบาร์เซโลนา ประเทศสเปน รถคันนั้นเกิดระเบิดไฟลุกท่วมคลอกอย่างหนัก จนมองใบหน้าและรูปลักษณ์เดิมของคนขับไม่ออก โชคดีที่ใบขับขี่นั้นถูกไฟไหม้เพียงเล็กน้อย ทำให้สามารถระบุตัวตนของคนขับได้ เขาชื่อดอนโบนิโย อายุ สิบเก้า ปี ซึ่งหลายคนเชื่อว่า เขาเป็นคนเดียวกับเด็กชายผู้ร่ำไห้ผู้โด่งดังคนนั้น แต่ถึงแม้ว่าดอนจะเสียชีวิตไปนานแล้ว คำเล่าลือเกี่ยวกับภาพวาดอาถรรพ์ของเขา ก็ยังคงโด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้
บาเกะคุจิระ วานผีแห่งความอาฆาตแค้น สาปแช่งเหล่าชาวประมงนักวาฬ บาเกะคุจิระ คือวาฬแห่งความอาฆาตแค้น มีลักษณะเป็นโครงกระดูกสีขาวขนาดใหญ่ ร่างกายเรือนแสงสีเขียวดูน่าขนลุก ปรากฏตัวพร้อมกับปลาและนกประหลาด ที่มีนันตาสีแดงเรือนแสง และมีลักษณะน่ากลัว ร่างของวาฬผีจะปรากฏขึ้นมาเหนือทะเลในคืนที่ฝนตกหนัก หรือมีหมอกลง เชื่อกันว่าพวกมันนำมาซึ่งโชคร้าย โรคระบาด และภัยพิบัติต่างๆนานา ในสมัยโบราณ ผู้คนนิยมวาฬ เนื่องจากเนื้อวาฬสามารถเอามากินกันได้ทั้งหมู่บ้าน และไขมันของมันก็สามารถเอามาทำเป็นเชื้อเพลิงสำหรับจุดตะเกียง ถือเป็นการที่คุ้มค่ากว่าการปลาตัวเล็กๆ ทว่าเมื่อวาฬเป็นจำนวนมาก ความโกรธและอาฆาตแค้นของวาฬเหล่านี้ต่างก็มากขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นวิญญาณร้ายที่ทรงพลัง มีตำนานเล่าว่าชายหนุ่มคนหนึ่งในหมู่บ้านชาวประมง ชื่นชอบการวาฬเป็นอย่างมาก เนื่องจากความร่ำรวยจากการขายเนื้อและไขมันของวาฬ ทำให้เขายึดมั่นว่าจะทำอาชีพนี้ไปตลอดชีวิต จนกระทั่งคืนหนึ่ง มีคนพบเห็นวาฬตัวใหญ่ว่ายขึ้นมาเหนือผิวน้ำ พวกเขาออกเรือกันอย่างดีใจ และคิดว่าจะได้กินมื้อใหญ่ แต่เมื่อเข้าไปใกล้ๆ ก็พบว่าวาฬนั้นแท้จริงแล้วเป็นวาฬผีที่ไม่มีเนื้อหนัง มีเพียงโครงกระดูกขนาดใหญ่ว่ายไปมา ข้างๆวาฬผียังมีปลาและนกประหลาดที่พวกเขาไม่เคยพบเห็น ภาพอันน่ากลัวขนาดนี้ทำให้หลายคนเป็นลมและเกือบจะตกลงไปในทะเล ทุกคนรีบกลับขึ้นฝั่งอย่างรวดเร็วด้วยความหวาดกลัว เมื่อกลับไปที่หมู่บ้าน ชาวประมงที่ออกวาฬในคืนนั้น ต่างก็เป็นโรคที่รักษาไม่หายและเสียชีวิตไปอย่างรวดเร็ว โรคที่ฆ่าชีวิตชาวประมงกลุ่มนั้นยังระบาดไปยังคนในครอบครัวและคนอื่นๆอีก ไม่นานนัก ทั้งหมู่บ้านก็ติดโรคประหลาดลึกลับ และเสียชีวิตกันไปอย่างรวดเร็ว จนกลายเป็นหมู่บ้านร้าง เหลือเพียงผู้โชคดีไม่กี่คนที่หนีออกจากหมู่บ้านทัน หมู่บ้านใกล้เคียงที่ได้ยินข่าวเรื่องนี้ ต่างก็เล่าลือกันถึงคำสาปแห่งความอาฆาตแค้นของวาฬผี หลังจากนั้นมาก็ไม่มีชาวประมงที่ไหนกล้าออกไปวาฬอีกเลย